ทีมไหนหนักกว่ากัน ปืนได้ลุ้น เรือไม่ง่าย หงส์แทบขาดใจ เปิด 5 เกมสุดโหด ใครรอดใครร่วง ศึกช่วงสำคัญของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังจะมาถึง หลังผ่านช่วงต้นฤดูกาลที่อาร์เซนอลรักษาฟอร์มเก่ง ขณะที่แมนซิตี้ฟอร์มสะดุด และลิเวอร์พูลจมอยู่ในวิกฤต มาเช็ค 5 เกมพรีเมียร์ลีกต่อไปของ 3 ทีมลุ้นแชมป์ว่าใครจะเจองานหนักกว่ากันที่สุด ก่อนเข้าสู่โปรแกรมหนัก อาร์เซนอลเกมรับสุดแกร่งคือความหวัง 5 เกมต่อไปพบเบิร์นลีย์ ซันเดอร์แลนด์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เชลซี เบรนท์ฟอร์ด ความท้าทายเริ่มต้นด้วยการเยือนทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มดีอย่างซันเดอร์แลนด์ จากนั้นหลังพักเบรกทีมชาติต้องเจอกับลอนดอนดาร์บี้ 2 นัดติดทั้งเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคู่ปรับตลอดกาลอย่างสเปอร์ และออกไปเยือนเชลซี โปรแกรมผสมมีโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกดวลเดือดกับบาเยิร์นมิวนิกขั้นกลางระหว่างเกมดาร์บี้แมตช์ทำให้การจัดการความล้าเป็นเรื่องสำคัญ แมนซิตี้ต้องรับมือกับคู่แข่งลุ้นท็อปโฟร์ 5 เกมถัดไปพบบอร์นมัธ ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล ลีดยูไนเต็ด ฟูแล่ม ความท้าทายของ 2 เกมแรกหนักหน่วง ต้องเปิดบ้านรับมือบอร์นมัธ ตามมาด้วยบิ๊กแมตช์สำคัญในวันที่ 9 พฤศจิกา เปิดรังเอติฮัดดวลเดือดกับลิเวอร์พูลเพื่อกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ เกมเยือนที่ไว้ใจไม่ได้การบุกเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่เคยง่ายแม้ 2 เกมที่เหลือจะดูเบากว่า แต่ต้องรักษาระดับการเล่นไม่ให้ฝืดเหมือนเกมที่แพ้วิลล่า โปรแกรมผสมมีเกมแชมเปี้ยนลีกต้องรับมือดอร์ทมุนด์และไบเออร์เลเวอร์คูเซนในบ้าน ลิเวอร์พูลวิกฤตก่อนเกมใหญ่ 5 เกมต่อไป พบแอสตันวิลล่า แมนซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ เวสต์แฮม ซันเดอร์แลนด์ ความท้าทายสถานการณ์อาจจะยากที่สุดในช่วงแรก เพราะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มกำลังแรงสุดขีด ชนะ 4 นัดติดและเพิ่งล้มแมนซิตี้ก่อนจะออกไปเยือนแมนซิตี้ทันทีก่อนพักเบรกทีมชาติ โปรแกรมผสมที่โหด ก่อนเกมกับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับมาดริดในแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเกมที่ต้องลุ้นสุดตัวเพื่อความหวังในยุโรปเช่นกัน หลังจากนั้นช่วงที่อาจจะเรียกฟอร์มกลับมาได้ เมื่อเจอทีมผลงานไม่นิ่งอย่างฟอเรสต์และเวสต์แฮม สรุปก็คือแม้โปรแกรมของทั้ง 3 ทีมจะหนักหน่วง แต่ลิเวอร์พูลอาจจะมีโปรแกรมที่กดดันกว่าเล็กน้อย เนื่องจากต้องรับมือทีมฟอร์มแรงอย่างแอสตันวิลล่าและเจอเกมใหญ่กับแมนซิตี้พร้อมเกมยุโรปที่หนักอึ้งก่อนถึงช่วงเกมที่ง่ายกว่า